ครับผมช่างสอนวงสว่างนะครับ วันนี้ เรามาคุยกันในเรื่องเช็คใหญ่ เรื่องราวของเรื่องเช็คใหญ่ ก็ทำไมถึงต้องเช็คใหญ่ เพราะว่ารถที่ใช้งานมาครับถึงจะคุณภาพเครื่องโอเคดีกำลังอัดดี แต่ การใช้งานไม่เสถียรเจ้าของบอกวิ่งแล้วอืดครับ ก็ต้องมาหาสาเหตุ สาเหตุก็คือ มาเช็คแล้ววาล์วก็ยันไปคาบูก็ใช้ไม่ได้ ต้องซ่อมใหม่นะครับ แล้วคลัตช์ก็ลื่น ตอนนี้ก็ทำหมดแล้ว พร้อมทั้งปรับสภาพทุกอย่างให้หมดครับนะครับ X1 หนึ่งร้อยสิบ Yamaha นะครับคันนี้เป็นออโต้ครับ ก็แบบไม่ต้องมีคลัตช์บีบนะครับ ก็ จะเป็นยังไง เช็คใหญ่ทำคลัตช์เปลี่ยนแผ่นคลัตช์อัปเกรด หลายแหล่นะครับ หลายอย่างก็มีทั้งเจาะชามคลัตช์อัปเกรด ซ่อม modify นะครับ แล้วก็มีปรับสภาพการใช้งานทั่วไป ซ่อมเฟืองไม้นะครับแฮนด์หลวมก็ทำให้อยากรู้ดีไม่ดีไปดูกันครับ สวัสดีครับ ผมช่างสอนวงสว่างก็ วันนี้ เรามารีวิวกันตอนเย็นๆครับห้าโมงยี่สิบนาทีหรือว่า สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีครับ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็เป็นปีสากล สองพันยี่สิบสาม รถที่มารีวิวในวันนี้เป็นรถรุ่น X1 ครับ Yamaha X1 หนึ่งร้อยสิบ คันนี้เป็นรถที่แบบไม่มีคลัตช์บีบนะครับ เป็นรถระบบคลัตช์ออโต้ครับ เป็นรถของคุณต้นอยู่จังหวัดนครปฐมนะครับ คันนี้มาจากนครปฐมมาเช็คใหญ่ครับ เช็คใหญ่เปลี่ยนอะไหล่ปรับสภาพครับ ทุกอย่างจบหมดเรียบร้อยแล้วครับ คันนี้มีอ่าเปลี่ยนซีลโช้คหน้านะครับ พร้อมเซ็ตน้ำมันให้ใหม่ซีลโช้คนับหน้าครับ แล้วก็มีเช็คเครื่องตั้งวาล์วดู mark ดูอะไรโซ่เราลิ้นนะครับ ไม่มีลูกยางอุดตัวตั้งโซ่มาก็ใส่ให้หมดนะครับ พร้อมทั้งซ่อมคาบูเปลี่ยน O-ring ก้นถ้วยนะครับ เปลี่ยนให้หมด เปลี่ยนแผ่นคลัตช์นะครับ เปลี่ยนแผ่นคลัตช์แล้วก็ นี่ครับเปลี่ยนซีลเปลี่ยนแผ่นคลัตช์เปลี่ยนหมดเลยอะไรนะครับพร้อมทั้งมีบางอย่างก็ดูให้หมดนี่แฮนด์ที่หลวมมานี่งอกแงกมากเลยเปลี่ยนลูกยางแฮนด์ให้ด้วยครับโอเคครับก็เสร็จหมดแล้วตอนนี้เครื่องก็ดีครับ เจ้าของบอกว่าวิ่งอืดๆวิ่งไม่ออกมันวิ่งไม่ออกหรอกครับเพราะว่าคลัตช์มันลื่นครับตอนนี้ทำคลัตช์ใหม่ละ อัพเอ่อ modify ชามคลัตช์ใหม่ครับทีนี้ก็จะวิ่งดีใช้ได้ดีครับลองฟังเสียงดูครับ เครื่องยนต์ติดแล้วครับ เจ้าของก็ชอบเสียงดังทำไว้หน่อยดังนิดหน่อยครับ ครับคันนี้ก็เป็นรถมาจากจังหวัดนครปฐมนะครับขับมาเลยนะครับขับจากนครปฐมมาวงสว่างมาหาช่างสอนเลยครับ ก็ระบบน้ำมันในคาบูก็ลงเยอะนะครับน้ำมันลงเยอะแล้วช่างสอนก็ ปรับคาบูไล่ให้ใหม่ไล่งานให้ใหม่ ทำทุกอย่างซ่อมเปลี่ยนโอลิงใต้ใต้คาบูนะครับ ก็ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมที่ให้เจ้าของมารับกลับไปใช้ได้นะครับคาบูถึงจะตัวตั้งอากาศเสียแต่ก็ยังโอเคอยู่ครับยังใช้ได้อยู่ครับ ยังใช้ได้ยังใช้ได้ดีครับก็ คง ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วครับใช้ไปงี้ก่อนเพราะว่าเปลี่ยนก็เพิ่มเงินเยอะ ครับ ก็ให้เจ้าของไปใช้เลยครับ ก็คงจบคลิปวิดีโอสำหรับรถเช็คใหญ่เปลี่ยนอะไหล่นะครับของคุณต้นนครปฐมคันนี้เพียงเท่านี้โอกาสหน้ามีคันอื่นก็นำเสนอต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับโชคดีมีเงินใช้ทุกท่านสวัสดีครับผมช่างสอนวงสว่างครับผม